ค่ะรูปคุณแม่หนู
โอเคค่ะ
ตอนป่วย นี่นะคะรูปคุณแม่
อ่ะขอ ขออนุญาตฟังเคสนี้จากการทานอาหารอาหารเสริมเซอร์นิตินนะคะโอเค
ได้ค่ะ ค่ะ อาหารเสริมเซอร์นิตินค่ะ คือหนูนะคะ เป็นไตวาย คือร่างกายเนี่ย
คุณแม่
เป็นความดัน เบาหวานไทรอยด์เป็นพิษหัวใจโตข้อเข่าเสื่อม
ดูรูปคนนั้น คนนี้นะกับคนนี้ที่คน
กระดูกพรุน ที่หนูเป็นอยู่นะคะ
ดีขึ้นไหม
แล้วเสร็จแล้วพอมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือประมาณเดือนมิถุนา ร่างกายข้างในมันเกิดรวนแปร กลายเป็นไตวายเฉียบพลัน น็อกเข้าโรงพยาบาลก็คือว่าหนูเหนื่อยมาก เหนื่อยเหนื่อยมาก เสร็จแล้วไอออกมาเนี่ยมันมีเลือดออกปากออกจมูก ก็คือน็อกแล้วก็เข้าโรงพยาบาล คุณหมอก็บอกว่าเป็นไตวายเฉียบพลันต้องเจาะคอ แต่ทีเนี้ยที่บ้านหนูเขาไม่ยอมให้เจาะ เพราะว่าคือตัวหนูเนี่ยเคยเป็นมะเร็ง เพราะฉะนั้นการรักษาอะไรเนี่ยมันจะลำบากมาก เขาก็ไม่ยอมให้เจาะ คุณหมอก็รักษาไปตามอาการนะคะ ก็กลายเป็นคนป่วยติดเตียง ติดเตียงอยู่ประมาณสามเดือนนะคะ สองเดือนกว่าถึงสามเดือน ก็จนร่างกายมันไม่รับแล้วค่ะ คือมันไม่สามารถขับน้ำออกได้แล้ว ไตหนูทำงานเหลือ แปดเปอร์เซ็นต์
โอ้
คุณหมอบอกว่าถ้าคุณน็อกอีกทีนึงก็คือคุณต้องเจาะคอแล้ว คุณปฏิเสธการรักษาไม่ได้แล้ว อ่ะโอเค หมอนัดแล้วนะคะ วันที่สี่ตุลาหนูจะต้องไปเจาะคอแล้ว ฟอกแล้ว พี่บังได้ข่าว วันที่สามตุลาเขามาหาหนู เอาเซอร์นิตินมาค่ะ เอามาให้หนูสอง ตอนแรกมาสองกระปุก
สีอะไรคะ
สีชมพูกับสีน้ำตาล
อ๋อค่ะ
ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่า พี่หมวย เชื่อบังนะ อย่าฟอก
อือฮึ
กินยาสองตัวเนี้ย นี่ยังดีขึ้นเลย
อือฮึ
ยาอะไรว่ามันจะวิเศษขนาดนั้น พอเราคุยกับหมอมาตลอด หมอบอกแล้วการที่คุณเป็นไตเนี่ย ไม่มีทางหายค่ะ ค่าไตคุณจะเพิ่มขึ้น จากสองไปสี่ สี่ไปห้า ห้าไปหก หกไปหกจุดแปด ของหมวยเนี่ยสูงสุดคือหกจุดแปด แต่ของคนอื่นเนี่ยถึงสิบถึงจะฟอก แต่ของหมวยทำไมหกจุดแปดแล้วต้องฟอก
ค่ะ
เพราะหมวยเป็นไทรอยด์เป็นพิษค่ะ หมวยเป็นเบาหวาน หมวยเป็นความดัน คือโรคทุกอย่างในตัวมันตีกันพอมันตีกันเสร็จมันเลยทำให้อาการทรุดมากกว่าคนอื่น
อือ ฮึ อ๋อค่ะ
เสร็จปุ๊บ ก็อ่ะโอเค กินก็กินวะ เพราะเราเชื่อในในสองคนนี้ค่ะ
ค่ะ
หวังดีกับเราตลอด เพราะว่าตอนที่หนูป่วยเนี่ยหนูเช่าบ้านเขาอยู่ สามสี่เดือนหนูไม่ได้จ่ายค่าเช่าบ้าน ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้สักคำ แถมมาเยี่ยมเอาตังค์มาให้หนูด้วย อ่ะ รักษาตัวเจ๊หมวย
สุดยอด
โอเค เราก็เลยเชื่อ อ่ะ เอาวะ กินก็กิน กินโดยไม่เชื่อยา แต่เชื่อในตัวของคนที่เอามาให้
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็กินค่ะ กินสม่ำเสมออย่างที่เขาบอกนี่บอกว่ายิ่งถ้ากินกับน้ำอุ่นเนี่ยจะได้ผลเยอะ กินท้องว่างจะได้ผลเยอะ เราทำตามที่เขาบอกทุกอย่าง น้ำยงน้ำเย็นเราไม่กิน กินไปสิบสองวันแรก ถึงคิวที่จะต้องไปตรวจเลือด ค่าไตจาก หกจุดแปด เหลือ หกจุดหก ตอนนั้นกินแค่สองกระปุกนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ร่างกายแข็งแรงขึ้นเริ่มช่วยเหลือตัวเองได้จากที่ว่าเดินไปเข้าห้องน้ำด้วยตัวเองไม่ได้ค่ะ
อือฮึ
ต้องรอให้ลูกพยุงต้องรอให้พี่สาวพยุงไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้
อืม
ครับ
สามารถลุกเดินเข้าห้องน้ำได้ลุก
ได้กี่วันคะหลังจากทาน
สิบสองวันค่ะ
สิบสองวัน
อ๋อ โอเคค่ะ
ลุกเดินเข้าห้องน้ำได้สามารถลุกออกมานั่งหน้าบ้านได้มารับลมได้แต่ตอนนั้นก็คือสภาพก็คือยังผอมอยู่อะ
อือฮึ อือฮึค่ะ
เพราะว่าน้ำหนักจากแปดสิบกว่าโล
ค่ะ
หนูลงมาเหลือประมาณสี่สิบกว่าโล
อืม
ตอนที่เป็นนะคะ
สุดยอดมาก
แล้ว จะมีรูปแล้วก็จะดำค่ะ
ค่ะ
ถ่ายไป
คือหน้า
ค่ะ
ให้ผมดู
หน้าดำตัวดำดำหมดเลยนะคะ
ครับ
แต่เสร็จปุ๊บพอมันดีขึ้นหนูก็โทรหาลุงบังเลยค่ะโทรหาลุงบังบอกว่าลุงบังค่าไตหนูลดลงแล้วนะ
นะคะลูกคุณแม่
หนูขอชุดเต็มเลยแล้วกัน
โอเคค่ะ
หนูอยากหายดีใจคือพอมันลดลงหน่อยนึงอ่ะเราก็ดีใจแล้วเพราะว่าคุณหมอบอกว่าการที่คุณเป็นไตอ่ะมันไม่สามารถที่จะลดลงเองได้อ่ะมันต้องเป็นเพราะยาตัวนี้แน่ๆเลยโอเคเอาชุดเต็มมาเลยพอจัดชุดเต็มมาปุ๊บหนูก็กินหมดไปหนึ่งชุด
กินยาชุดเต็มรองของด้วยนะ
ไม่กินยาหมอเลยนะคะ
แต่กินทุกอย่าง
หนูเนี่ย ไม่กินยาหมอเลยแล้วหนูกินทุกอย่างที่หมอห้าม
ครับ
หนูกินกล้วยหนูกินมะละกอหนูกินคะน้าหนูกินทุกอย่างใช่ซึ่งหมอห้ามหมดหนูกินทุกอย่างเลยพอกินหมดไปหนึ่งชุด
อ่า ไม่รู้ ห้ามกินหมด ครับ
จาก หกจุดแปด มา หกจุดหก แล้วเหลือหกโอ้โห
ครับ
happy มากค่ะ
โอ้ สุดยอด
ยินดีมากทีนี้เริ่มขายยาแล้วค่ะเริ่มขายยาแล้วเริ่มบอกคนที่เป็นไตเหมือนเราเป็นไขมันพอกตับหนูกินแล้วดีนะขนาดหนูจะฟอกไตหนูยังไม่ต้องฟอกเลยอ่ะพอเขากินเขากินเขาก็โอเคค่ะ
อืมอืมครับ ครับ ครับ
แล้วหนูก็กินมาตอนนี้ชุดที่สามค่าไตหนูเหลือสี่คุณหมอเขียนในใบแล้วค่ะยกเลิกการฟอกไต
โอ้
สุดยอด
ยอด
นี่คือผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะนี่คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเซนิติน
อาหารเสริมเซอร์นิตินนะคะ ค่ะ
และที่สำ
ซึ่งซึ่งถ้าถ้าทุกคนเนี่ยไม่มาสัมผัสกับกับตัวยาตัวเนี้ยตัว
เป็นอะไรที่
ใช่
อาหารเสริมตัวเนี้ยทุกคนจะไม่รู้ไม่รู้ความมหัศจรรย์ของเขา
ค่ะ
และที่สำคัญแม่เขาแอบลูกกินด้วย
อ๋
เออ
ร่างกายมันแข็งแรงขึ้นนะคะเพราะว่าคนเป็นไตเนี่ยจะเหนื่อยง่าย
อ ค่ะ อือหื อค่ะ
แต่หลังจากที่หนูกินไปเนี่ยหนูสามารถลุกขึ้นมาทำงานตามปกติได้ตื่นตีสองหนูขายขายข้าวแกงตื่นตีสองเสร็จปุ๊บพอขายเสร็จสี่โมงเช้าหนูก็ออกมากับลุงบังเนี่ยค่ะไปหาลูกค้าบ้างไปเยี่ยมเยียนคนป่วยเข้าบริษัท
อือฮึ
ครับ
เพื่อมาเรียนรู้ระบบเรียนรู้ตัวยาให้เรามีความรู้มากขึ้นเรื่อยๆค่ะชีวิตดีขึ้นค่ะ
ครับ ครับ
happy สมกับ happy เอ็ม พี เอ็มเลยค่ะ
ขอขออนุญาตทราบชื่อกับ
ชื่อ
ค่ะ
ชื่อนางสาวเกษรินแสงอรุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะอยู่
ทีมงานทีม
ค่ะ
บางบัวทองนะคะทีม
งาน
อ๋อฮะ
งานของบางซาค่ะ
บางบัวทอง
อ๋อ อ๋อค่ะ
น้องหนิงน้องมุกค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่า
แล้วขอทราบรายละเอียดนิดนึงตรงที่วิธีการทานเพราะ
ค่ะนี่ก็คือ ผู้บริหารเอ่อตอนนี้นะคะได้รับ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันจันทร์นี้จะไปหาหลาน
ตำแหน่งคาวสตาร์นะคะ
ได้ค่ะ
ที่อุทัยเพราะ
นี่ก็คือคุณ
ได้
หลานเขา
เออ
บางซาค่ะ
เป็น
แต่เขาฟอกแล้วครับ
ฟอกบ้านเขา
ฟอกหน้าท้องอะ
ฟอกหน้าท้องก็กินได้นะคะ เพราะเรามีเคสฟอกหน้าท้องของบางมัดค่ะ
เดี๋ยวจับให้หนูถ่ายถ่ายมาตรงหน้า
ซึ่งเขาฟอกหน้าท้องวันละสี่ครั้ง วิธีกินก็คือ
จับ
กินตอนเช้า เช้าตอนท้องว่างเราตื่นมาเราทานเลยค่ะ
จับหัน
ทานก็แล้วแต่ว่าเราจะทาน ถ้าเราทานครั้งละหนึ่งเม็ด ก็คือห้ากระปุก ถ้าเป็นชุดไตจะห้ากระปุกก็ห้าเม็ดค่ะ ครั้งละหนึ่งเม็ด
สวัสดีค่ะพี่ไทยไม่เหลี่ยมนะคะ
ก็คืออมอมให้ละลายแล้วก็เคี้ยวเคี้ยวแล้วค่อยกลืน
ก็มาได้ฟังเคสดีๆจาก
ค่ะแล้วก็ตอนเย็นก็สมมติว่าเราจะกินตอนสี่โมงเย็นอ่าใช่ค่ะสมมติว่าเรากินยาตอนห้าโมงเย็นหลังจากสี่โมงเย็นนี่เราอย่าทานอาหาร
ผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์ซูนิตินนะคะจากบริษัท Happy เอ็มพีเอ็มค่ะ เดี๋ยวเราจะลง YouTube นะคะ ให้กับ
ค่ะพอห้าโมงเย็นเราก็กิน
ผู้ที่
พอกินยาเสร็จหกโมงเย็นเราค่อยกินข้าว
เอ่อสุขภาพนะคะเกี่ยวกับปัญหาเรื่องสุขภาพเดี๋ยวพี่ไทยจะนำลง
การกินยาก็เหมือนกันคือ
YouTube
อมแล้วเคี้ยว
ไว้ส่งให้กับผู้ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพให้ดูกันนะคะ
เคี้ยวให้ยิ่งละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดี ค่ะเพราะว่ามันจะซึมเข้าไป
เอาเป็นว่าช่วงนี้พี่ไทยขออนุญาตลาคุณ
เพราะว่าใต้ลิ้นเนี่ยเรามีต่อม เรามีประสาทสัมผัส
ผู้ชมก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ซึ่งสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเราได้เร็ว